3 2 1 ออกอากาศครับ
สวัสดีครับ พบกับพวกเรา2คนและจะมี3คนก็ได้นะวันนี้
ใช่ครับ
มาพูดมาคุยนะฮะมาทักทายกันกับช่วง SoundDD Live นะครับ
ใช่ครับ
ก็พบเจอกับพวกเรานะครับเป็นเวลา ตั้งแต่วันจันทร์
ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์ใช่ครับ
จนถึงวันเสาร์นะฮะ กับเวลาแบบนี้นะฮะ 18 นาฬิกาเป็นต้นไป
18 นาฬิกา ใช่ครับ
นะครับก็
อืม
สับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปเนาะนะครับอาทิตย์นี้อาจจะเป็นคุณเอก
ใช่ครับ
นะครับคุณอเนกเนาะ
ใช่ครับคุณอเนกครับ
อาทิตย์หน้าก็อาจจะเป็นคุณอเนกอีกก็ได้
ใช่ครับ หรือว่าคุณฮ้อ
<laughs> หรืออาจจะเป็นคุณฮอน้องแทนก็ว่านไป
น้องแทนคุณเลียว ใช่ครับ
นะฮะสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปนะฮะ
อืม ใช่
ก็ เรามาแบบเหมือนประมาณแบบ how to มากกว่า
How to ใช่ครับ
how to แนะนำวิธีการใช้งานนะครับว่า
การใช้งาน
ระบบเสียงตัวนี้หรือว่าฟีเจอร์ฟังก์ชันเครื่องเสียงที่แบบว่ามันเด็ดๆเนี่ย
ใช่ครับ
เราก็จะมาคุยมานำเสนอให้ทุกท่าน
อืม
ได้เป็น solution เนาะ
ใช่ครับ
นะฮะ
อืม
ก็ สำหรับวันนี้เนี่ยนะครับ
ครับ
ต่อยอดจากเมื่อวาน
จากเมื่อวานใช่
นี่ก็จะเห็นว่าหน้าตาคล้ายๆแบบนี้แหละ
ใช่ครับ
นะครับก็จะมีเป็นครอบครัวของ Soundvision
ใช่ครับ
นะครับซึ่งก็จะมี Mixing Amp
Mixing Amp
นะฮะตัวเล็กแบบนี้แล้วก็
ลำโพงขนาด 8 นิ้ว
ลำโพงอ๋อเมื่อวานนี้6 นิ้ว
ใช่ 6 นิ้ว ใช่ครับ
วันนี้เป็นลำโพง
8 นิ้ว
2ทาง
2 ทาง ใช่ครับ ใหญ่ขึ้นมาอีก step หนึ่งแล้ว
ใหญ่ขึ้นมา
ใช่ครับ ใช่
แสดงว่าซุ้มเสียงนี่ก็ต้องใหญ่ตามขนาดใช่ไหมฮะ
ใหญ่ตามขนาดใช่ครับ
ด้วยวูฟเฟอร์ที่ใหญ่ขึ้นนะท่านผู้ชมนะ
ใช่ครับ
น้ำหนักเสียงก็ค่อยว่ากันในช่วงท้ายคลิปเนี่ยเราก็จะทดสอบ
อืม ทดสอบเสียงใช่ครับ
ถูกต้องฮะ ตัวเนี้ย มันจะมีความแตกต่างกับตัวเมื่อวานนะครับ
ใช่ครับ มีแตกต่างอยู่ครับตัวนี้
Mixing Amp นะครับที่ต้องบอกว่า ข้ามขีดจำกัดกับ Mixing Amp ทั่วๆไป
อืม ใช่
นะครับก็คือตัวนี้เนี่ย จะทำงานนะครับสามารถ stream เพลง ผ่านระบบ Wi-Fi ได้ท่านผู้ชม
Wi-Fi ใช่ครับ
ปกติแล้วเนี่ยเราก็จะ stream เพลงนะฮะตามทั่วๆไปเนี่ยระบบเสียงทั่วไปก็ผ่านบลูทูธใช่ไหมฮะ
เป็นบลูทูธบลูทูธใช่ครับ
คือบลูทูธเนี่ย มันก็เป็นอะไรที่แบบว่าเราคุ้นเคยอยู่แล้วนะครับแล้วก็เป็นอะไรที่แบบว่ามันง่าย
คุ้นเคย ใช่ครับ
ใครก็ทำได้นะตั้งแต่เด็กๆนะตัวเล็กๆที่บ้านนะ
ทำได้ เชื่อมต่อบลูทูธแป๊บเดียวครับเดี๋ยวนี้เก่งกว่าเราอีก
เชื่อมต่อบลูทูธ เขาเก่งเขาคล่องนะฮะจะเปิดอะไรเขาก็จะฟังเพลงอะไรเขาก็จะเชื่อมต่อผ่านบลูทูธ
ใช่ครับ ใช่ครับ อืม ใช่ครับ
ถามว่าบลูทูธมันดีไหมก็ดี
ใช่ครับ
ง่ายดีแล้วก็ ให้คุณภาพเสียงก็โอเค
โอเคกว่า ใช่
แต่ทีนี้เนี่ยนะครับระบบ Wi-Fi เนี่ย มันจะ มีข้อที่แบบว่าแตกต่างกับ
แตกต่าง
บลูทูธยังไงบ้างนะฮะ
นะครับ
ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย นะครับ
นะครับ
ในส่วนตัวนี้อ่ะบอกรุ่นท่านผู้ชมไปก่อนนะฮะว่ามีอะไร
นะครับตัวนี้ครับจะเป็นรุ่นของยี่ห้อ Soundvision นะครับ จะเป็น SA60 Wi-Fi นะครับ ก็มี Input ผมบอกคือมี 3 ไมโครโฟนนะครับ
สามไมโครโฟนเช่นเคย
ใช่ครับแล้วใช่ แล้วก็มี ช่อง <coughs> Input นะครับ 2 ช่องนะครับ เชื่อมต่อสมาร์ทโฟน หรือว่าเครื่องเล่น Player
อ๋อเป็นแจ็คแบบ
ใช่ครับ
RCA นะฮะท่านผู้ชมนะที่อยู่ด้านหลังนะครับก็สามารถที่เอา
ใช่ครับ ใช่
ไฟล์เสียงหรือว่ารูปแบบเครื่องเล่นเสียงเนี่ยมาเสียบผ่านสายสัญญาณได้
ใช่ครับ ใช่ครับ แล้วก็ไมค์ที่ 1 เราสามารถเปิดไฟ phantom ไฟเลี้ยงของ ไมโครโฟน
ถ้าเกิดว่าเป็นไมโครโฟนแบบคอนเดนเซอร์
ใช่ครับ คอนเดนเซอร์ใช่เราสามารถเสียบได้เลย
เรามาเสียบช่องที่ 1เราก็เปิด
ใช่ครับ
power phantom ตรงนี้ได้
ใช่ครับ
นะครับ
แล้วก็มี Line out ก็สามารถต่อไปอีก ได้เช่นเคย
Line out ก็ไปลิงก์ต่อนะครับผ่านสายสัญญาณนี่แหละไปหาแอมแบบนี้ก็ได้
ใช่ สายสัญญาณใช่ครับ
ไปบันทึกเสียงก็ได้นะท่านผู้ชมนะ
ใช่
แล้วก็เหมือนเดิมครับ channel ที่1เนี่ยนะครับก็จะมีโหมด Voice Priority
เว็บใช่ครับ
เหมือนเดิมก็คือเวลาเราพูดผ่านไมโครโฟนเนี่ยเปิดเพลงเนี่ยเสียงเพลงก็จะลดหรี่ลงไป
ลดลือไป
นะครับอันนี้ก็ถือว่ามันดีแล้วนะ
ดี ใช่ครับ
แต่ทีเนี้ย การเชื่อมต่อ stream เพลงผ่าน Wi-Fi ท่านผู้ชมนะ มันก็จะมีข้อที่แบบว่า มันจะโดดเด่นขึ้นมานะฮะกว่าแบบบลูทูธแบบทั่วๆไปเนี่ย
บลูทูธ ใช่ครับ
นะครับทีนี้วันนี้ผมจะมีผู้เชี่ยวชาญนะฮะ เดี๋ยวผมเชิญเขา มาเข้าฉากกับเราดีกว่า
เข้าฉากเลยใช่ครับ
นะฮะอ้าวพบกับ คุณต้นตานะฮะเย้ตบมือ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ด้านโน้นด้านโน้นฮะด้านโน้นด้านโน้นฮะด้านโน้น
โอเคสวัสดีครับท่านผู้ชมครับแน่นอนครับว่า
ด้านโน้นฮะ เอ
นี่ละฮะเสียงผมมายังเสียงผมมายังเดี๋ยวเช็คเสียงหน่อยเช็คเสียงหน่อย
เช็คเสียงเช็คเสียง
นะฮะทีมงานเดี๋ยวมอนิเตอร์เสียงนะเสียงผมมายังนะ
เชิญตรงกลางฮะเชิญตรงกลางครั้บตรงกลางระหว่างใจนะฮะ
โอ ย ท่านผู้ชมครับสวัสดีกันอีกครั้งในช่วงเย็นๆนะฮะที่นี่ที่ตลิ่งชัน
หลิงชัน
ฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลาง
ตลิ่งชัน
ครับผม
แต่น่าจะหยุดแล้วนะ
นะฮะ เหรอดีเลยใช่ไหมวัน
หรือปล่อย
ครับ
นี้คุณขี่มอเตอร์ไซค์มาสบายเลย
ๆใช่ครับ
อืม
ท่านผู้ชมครับเซตเครื่องเสียงวันนี้ต้องบอกว่าคล้ายคลึงละไม้คล้ายคลึงกับเซตเมื่อวาน
เมื่อวานใช่
ใช่ครับ
นะที่บอกว่าเป็นเซตเครื่องเสียงงานติดตั้ง
ครับ
นะ
อือฮึ
เป็นแอมพร้อมลำโพง
ครับ
อืม
ราคานี้มาเป็นชุดใช่ไหม
เป็นชุดใช่ครับ
แล้วใครเอาน้ำไปรดลำโพงใบมันใหญ่ขึ้นนะฮะ
<laughs> ไม่ใช่ฮะ
<laughs> มันต้นไม้ครับ
ยังไง
ไม่ใช่ฮะ
ฮะ
คือขนาดของเขาเนี่ย8
มันต้นไม้
นิ้วมันก็ใหญ่ขึ้นอยู่แล้วฮะ
ใหญ่ขึ้น
อ๋อเมื่อวาน6 นิ้ว
6 นิ้ว
อืมครับ
วันนี้ 8นิ้ว
ถูกต้องครับ
ใช่
ยาวขึ้นนะท่านผู้ชมนะ
ครับ
ใหญ่ขึ้นใช่ไหม
ก็ขนาดพื้นที่ที่กว้างขึ้นเนี่ยตัวนี้สบาย
ได้เสียงที่ กว้างขึ้นเสียงใหญ่ขึ้น
ท่านผู้ชมครับจริงๆแล้ว Soundvision เองมีลำโพงอยู่หลากหลายซีรีส์แต่ว่าที่เขาหยิบยกมา SVS Series ต้องบอกว่าอยากโฆษณาจริง
ครับ
ในส่วนของเสียงกับราคานะฮะส่วนทางกันอะ
ครับผม อือฮึ
เสียงก็ไปฟู่นะฮะเสียงดีมากนะครับส่วนราคาก็ดิ่งลงเลย
อืม ราคา อย่างเงี้ยเอาก็อยู่ในระดับมาตรฐานนะฮะ
ท่านผู้ชมครับท้าพิสูจน์จริงๆสำหรับรุ่นนี้นะฮะทั้ง6นิ้วและ8 นิ้ว 8
8 นิ้ว
ครับ
นิ้วก็คือได้เสียงที่หนาขึ้นหน่อยใช่ไหม
ครับ
แต่ความพิเศษใส่ไข่ที่บอกว่าวันนี้ต้องมาพูดคุยก็คือ
อืม
เดี๋ยวในเรื่องของแอม
แอมใช่ Mixing Amp ตัวนี้
เห็นไหม เป็นแอมที่แบบว่า งกมากๆเลยนะตัวเนี้ย
หืมงบยังไงฮะ
หน้าเงินนะ
หน้าเงิน
อ๋อหน้าเงิน <laughs> โอเคฮะท่านผู้ชมมาแล้วฮะ1 บาท 1 บาทนะฮะ1
ท่านผู้ชม
บาทก็เอา
งบ5 บาท10บาทนะฮะ
อืม
เห็นใจยามนี้นะท่านผู้ชมนะ
ครับ
แอมตัวนี้เป็น SA60 ต่าง
Wi-Fi
Wi-Fi
Wi-Fi นี่เห็นไหมเปลี่ยน
ใช่ครับ
อือฮึ
หน้าเงินเลยเห็นไหม
ครับ
ท่านผู้ชมครับมันแตกต่างจากรุ่นเมื่อวานยังไงเมื่อวานใครที่ไม่ได้มาดูเรารีวิวเป็นแอมแบบ60รุ่น
อ่า
รุ่น
BT
BT
BT ใช่ครับ
อันนั้นเป็นบลูทูธ
บลูทูธนะฮะ
แล้ว60 Wi-Fi นี่มีบลูทูธอยู่ไหม
มีบลูทูธอยู่ครับ
มีเหมือนกัน
บลูทูธก็มีท่านผู้ชม
ใช่
Wi-Fi ก็ built in
USB ก็ยังมีเหมือนเดิม
มีเหมือนเดิม
ใช่ครับ
แต่ทีนี้ความพิเศษตอกไข่ใส่ไข่ของเขาเนี่ย
อ่า
คำว่าเป็น amplifier ที่มี Wi-Fi built in เนี่ยท่านผู้ชม
Wi-Fi
ครับ
มันดียังไง
อ่าใช่ครับ
ท่านผู้ชมฮะ การที่เขาใส่ระบบ Wi-Fi เข้ามาต้องบอกว่าทันสมัยมากเลยนะ
ถูกต้องถูกต้อง
อืม
แล้วเป็น Wi-Fi chipset จากค่าย LinkPlay ด้วยนะ
Link Play
ใช่
เป็น chipset ระดับโลกนะ World Brand ที่เขาใส่
วีไม่ธรรมดา
chipset ของแบรนด์เนี้ยไว้กับเครื่องเสียงระดับโลกหลากหลายยี่ห้อ
พวก World Brand ว่างั้นเถอะ
อืม
ทีนี้ มันดียังไงนึกภาพไม่ออกหากเราเปรียบเทียบกับแอมทั่วๆไปท่านผู้ชมนะฮะ
High End อ่า อ่า แอมทั่วๆไปอ่า
เราจะต่อสัญญาณเข้าไปส่วนใหญ่แล้วก็ลิงก์สายเข้าไปที่แอมใช่ไหม
ลิงก์สาย
ต่อจากมือถือของเราเนี่ย
เอาสายสัญญาณ
จากมิกเซอร์ ต่อสายไปที่แอม
ถูกต้อง
ใช่
เมื่อวานสะดวกหน่อย 60 BT ก็คือ
เชื่อมต่อบลูทูธ
เชื่อมต่อบลูทูธ
บลูทูธไปที่แอมได้
ถูกต้อง
นะฮะแต่ทีนี้เป็น Wi-Fi เลย
อ่า
ท่านผู้ชมการใช้ Wi-Fi ในการ Connect ในการ stream เพลงจากมือถือจากแท็บเล็ตของเราจากคอมพิวเตอร์ของเราไป
ครับ
อืม
เข้าที่ Wi-Fi จะได้เปรียบเรื่องแรกเลยง่ายมากๆระยะไงพี่
อ่ะยังไงฮะ อ๋อ
ขอเพียงแค่ว่าอ้าวนึกพูดถึงเราเตอร์กล่องนะเราเตอร์กล่องสัญญาณ Wi-Fi เนี่ย
ว่าส่ง
อืม
ขอให้
สัญญาณไปแค่ไหน
มือถือของเราอ่ะกับแอมของเราอยู่ในระยะ Wi-Fi เนี่ย
Wi-Fi
อยู่ในวงแลนของเขา
อยู่ในวงของเขาถูกต้องท่านผู้ชมอยู่ในระยะสัญญาณ
โอ้
Wi-Fi พูดง่ายๆสำหรับท่านที่อาจจะไม่ได้เก่ง IT นะ
อืมอืมอืมครับ
สัญญาณไม่มีทางหลุดเลย
โอ้
ได้ไกลครับ
แสดงว่าได้ไกลขึ้น
ก็คือไกลไกลนะฮะไกลขึ้นต้องบอกว่าไกลกว่าบลูทูธนะฮะเพราะว่าตราบใดเท่าที่สัญญาณ
ครับครับ
Wi-Fi ไปถึง
ไปถึงเขาก็
อืม
ใช่ไหม
ยัง stream เพลงได้
ถูกต้องท่านผู้ชมนะฮะนี่คือเรื่องของระยะของเขาแล้วทีนี้พอ
ครับ
stream เพลง
อา
ผ่าน Wi-Fi ยังไม่พอท่านผู้ชม
ครับ
การเป็นการ stream มันเป็นสัญญาณดิจิตอล
โอ้
chipset เสียงของเขา
อืม
24 บิต 192K sampling rate
อืม
โอ้โฮสูงนะครับ
สูงครับ
ท่านผู้ชมมาเห็น amp หน้าเหลี่ยมๆอย่างนี้เหอะ
อาๆๆ
ท่านผู้ชม 24 บิต 192K
ครับ
นะฮะและเท่านั้นยังไม่พอบอกโอ๊ยมันแหม stream ผ่าน Wi-Fi มันจะดียังไงมันวุ่นวายจะต้องเอามือถือไปเกาะกับเรา
เอ อๆๆ
เราเตอร์
เตอร์จะต้องไปเชื่อมต่อ amp ให้เข้ากับเราเตอร์ต่อสัญญาณ
ครับ
ให้มันยุ่งยากมากมายอะไร
อาอาๆ
ท่านผู้ชมครับเรียนตามตรงฮะในเบื้องต้นเนี่ย ต้องบอกว่า มัน set up ยากกว่านะมันมีความยุ่งยากมีความซับซ้อนกว่า
ก็เขาเรียกว่ามีขั้นตอนเพิ่มขึ้น
มีขั้นตอนที่ละเอียดกว่าถ้าบลูทูธก็คืออ่ะ
ครับ
stream เลยนะฮะ point to point จาก
connect เลย
อา
เครื่องไปหา amp
ก็ง่ายๆมันมีตัวกลาง
แต่อันนี้ต้องมีตัวที่3 third party คือมีเราเตอร์ขึ้นมา
ใช่ครับ
ใช่ครับ
แล้วข้อดีมันคืออะไรแล้วน้อยคนไม่ค่อยทำขึ้นมาผู้ผลิตน้อยเจ้าไม่ค่อยทำพี่
อืม ใช่ครับ
อืม
เพราะว่าเป็นเรื่องของแบบว่าเขากังวลเรื่องของ user ไง
อืม
นะว่าเขาจะใช้งานเป็นไหมจะ set up เป็นไหมแต่ท่านผู้ชมฮะเราจะบอกว่าข้อดีของมันคืออะไรก่อน
ครับ อา
ข้อดีของมันนอกจากเรื่องของ
ระยะแล้ว
ระยะการใช้งานแล้วคุณภาพสัญญาณดิจิตอลแล้วนะท่านผู้ชมนะ
ครับ คุณภาพเสียงดีแล้ว
chipset จาก LinkPlay แล้วนะ
อา
อ้าวและมันยังใช้งานแบบ multiple room ได้
โอ้อันนี้ดีมากเลยทำยังไงครับ
อืม
มันคืออะไรมันคืออะไรต้องบอกก่อน
มันคืออะไรอา
ท่านผู้ชมฮะ
Multiple Room นะครับแบบที่ 3
ปกติแล้วเนี่ยเซตเนี่ยเราจะคิดว่าเอาไว้ทำอะไรเอาไว้ใช้ในเครื่องเสียงในห้องเรียน
เครื่องเสียง
ในห้องเรียน
ห้องเรียน
เอาไว้ใช้ในภัตตาคารร้านอาหารเป็น
อืม
ร้านกาแฟอะไรพวก
อะไรนะ
นี้ Background Music
background music ร้านกาแฟคาเฟ่ต่างๆ
ครับ
แต่ว่าการใช้ Wi-Fi ท่านผู้ชม
อืม
มันทำให้ท่านผู้ชมมีอิสระในการใช้งานมากยิ่งขึ้น
ครับ
Multiple room multiple play นี่หมายความว่าอะไร
เอออันนี้
ยกตัวอย่างบ้านของผมท่านผู้ชม
ยกตัวอย่างอา
บ้านของผมนะ มีอ้าวห้องนั่งเล่นอยู่ข้างล่างห้องรับแขกห้องนั่งเล่น
อามีห้องนั่งเล่น1
ชั้นบนก็มีห้องนอน1ห้องนอน
อา
อืมสองห้อง
2
2 นะ
แล้ว
3 อา
3 ห้องแล้วกันบ้านหลังน้อยนะ
สามห้อง
ห้องรับแขกมีอีกไหม
บ้านอ้าว4 ห้องอะไรอย่างนั้นอ่ะ
สมมุติว่า 4 ห้องอาแถมไป
บ้านน้อยหลังนี้สุขีเสียจริงท่านผู้ชม
เออ
ผมตั้งแอมเครื่องที่1ไว้ในห้องรับแขก
ห้องรับแขก1นะครับ
ชั้น1 อ่ะเข้ามาจากห้องรับแขก
ชั้น 1 ครับ
ผมเปิดเพลงอ่ะเปิดเพลงฟังเพลงลูกทุ่งฟังไป
เออเพลงอะไรฟังอาสัก1เพลง
นะ ผม sync สัญญาณ Wi-Fi ใช่ไหมผมใช้แบบ
ครับ
Wi-Fi ผมไปอยู่ในห้องชั้น2ก็ได้
อืม
ผมเข้าห้องน้ำก็ได้
อา
ท่านผู้ชมฮะ
ผัดกะเพราอยู่ในห้องครัวก็ได้อื้อฮือ
ได้หมดและในที่นี้ที่บอก multiple room ก็คือ หากท่านผู้ชมมีแอมมากกว่า1ชิ้นอ่ะท่านผู้ชมก็สามารถตั้งแอมไว้ชั้น2เครื่องหนึ่งชั้น1เครื่องหนึ่งแล้วกัน
สะดวกมากเลยครับนี้
เออๆๆ
แล้วเราก็ stream เพลงจากมือถือเครื่องเดียวไปยังแอม2
2เครื่อง
สอง
เครื่อง
นี้
เครื่อง
ท่านผู้ชม
ได้พร้อมกัน
อืม
เท่านั้นยังไม่พอ
เออ
stream ได้คนละเพลงด้วย
โอ้แยกเพลงกันด้วย
โอ้แยกเพลงเลย
ถูกต้องเหมือนจะเปิดเพียงเพลงเดียวกันก็ได้อ่ะบ้านละบ้านบ้านอะนะเพลงพี่ก๊อตเพลงอะไรนะยกตัวอย่างเช่นบ้านนี้ฉันรักอะไรเงี้ยนะ
อ่า อ่าอ่า
บัตรร้อยนี้สุขีเสียจริงอ้าวเปิดเพลงเดียวกันให้ไปดังที่ชั้นหนึ่งและชั้นสองเพลงเดียวกันก็ได้
ครับ
อืม
หรือจะแยกก็ได้ว่าเพลงชั้นหนึ่งเปิดเพลงเนี้ยเพลงชั้นสองเปิดอีกเพลงหนึ่ง
จะแยกก็ได้ อีกเพลงหนึ่ง
ท่านผู้ชมฮะนี่คือ multiple room นะการเชื่อมต่อแบบ Wi-Fi
อืม
เป็นข้อได้เปรียบมากมันทำให้ท่านออกแบบ
ครับ
การใช้งานได้แบบอิสระ
ครับผม
อิสระอืม
เอาไปใช้ในองค์กรใช้ในหน่วยงานใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม
ว่าอ้าวห้องนี้เปิดเพลงเพลงหนึ่งห้องนี้เปิดอีกเพลงหนึ่งนะเหมือนเป็นเรื่องสื่อการเรียนการสอนก็ได้ใช่ไหม
นี่มันเพิ่มไอเดียขึ้นมาก
อืม
อ๋อถูกต้องนะฮะห้องเรียนที่หนึ่งนะเปิดสื่อการเรียนการสอนแบบหนึ่งห้องเรียนที่สองเปิดสื่ออีกแบบหนึ่งก็แล้วแต่จะดีไซน์
เลยนะ เป็น solution ที่ดีมากครับ
อืม
ถูกต้องเลยท่านผู้ชมนี่คือรูปแบบการใช้งานผ่าน Wi-Fi แน่นอนละเรื่องการ set up มันจะต้อง set up มีขั้นตอนเยอะนิดนึงแต่ไม่ต้องกังวลนะฮะ
ครับ แต่ไม่ต้องกังวลฮะ
ท่านผู้ชมเรามีทีมงานที่เป็น installation หรือ set up อ่ะ
Setup ใช่ครับ
ครับ
คอยช่วยเหลือนะ
ใช่
ครับ
ทั้งที่เป็นในส่วนของ back office กับหน้างานเรามีช่างเสิร์ฟพร้อมท่านผู้ชมครับ
ครับผม
ปรึกษาได้เพราะราคามันไม่แพงอ่ะ
ไม่แพงครับ
อ่าอ่าอ่า
แล้วเป็นแอม Wi-Fi โอ้โห ธรรมดาที่ไหนผมชอบมาก
ใช่จริงๆนี่แหละอย่างที่กล่าวไปข้างต้นบอกว่าเขาทลายพวก mixing amp ไง แบบเดิมๆ
ใช่
อืม
อ่ะ
คือข้ามข้อจำกัดเดิมๆไปนะท่านผู้ชมนะ
ข้ามข้อจำกัดเดิมๆใช่
นะฮะ
อืม
อ้าวทีนี้ยังไงต่อมีรายละเอียดอะไรเพิ่ม หรือจะให้ท่านผู้ชมฟังเสียง ผมจะได้ไปมอนิเตอร์เสียงนู้น
จริงๆอยากจะเสริมตรงนี้นิดหนึ่ง
ว่า
พูดถึงไอ้แอปตัว Musu Player ที่มาเชื่อมต่อตรงนี้ครับที่ไว้สำหรับ
นี่ แอปพลิเคชันนี้
อ๋อ
ให้ลูกค้าดู
เล่นครับ
มาเข้าแอปให้ดูก็ได้ท่านผู้ชมครับ
นี่เดี๋ยวพี่ไอ้นี่เดี๋ยวพี่
ในการใช้งานเนี่ย
ได้ไหม
ในการใช้งานเข้าไปใกล้ๆจะดีกว่าเดี๋ยวมันจะเบลอ
แล้วก็เข้าไป
เข้าไปหน้ากล้องหน่อย ในการใช้งานนะฮะท่านผู้ชมในการเชื่อมต่อ
ครับ
ระหว่างเจ้าแอมหนึ่งตัวเนี้ยเข้ากับ Wi-Fi ที่บ้านเนี่ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งพี่เอก เข้ากับ Wi-Fi ที่เราจะใช้เนี่ย
พี่เอกดูในจอครับผม
มันจะเชื่อมยังไง เพราะมันไม่ได้มีต่อเข้ามีสายต่อเข้าคอมมีอะไร
อ่า
ท่านผู้ชมใช้แอปพลิเคชันเป็นตัวเชื่อมแอปตัวเนี้ย ชื่อว่ามูซูนะพี่เอกส่องที่หน้าจอ
Musu Player
อืม
เดี๋ยวจะโฟกัสใ
แล้วก็ดูที่นั่นฮะ
ห้เห็นภาพรวมคร่าวๆถอยหลังถอยหลังอีกถอยหลังอีก
ดูมอนิเตอร์ครับแล้วก็ดูมอนิเตอร์ครับถอยออกมาครับ
ถอยหลังอีกถอยหลังอีก
ถอยออกมาครับ
เดี๋ยวผมถอยให้ถอยให้ถอยให้นะเดี๋ยวผมขอโฟกัสหน่อยนะ
แป๊บหนึ่ง
แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะผมโฟกัสแป๊บหนึ่งผมไม่โดนกล้อง ชัดละ
โอเคโอเค
นี่ครับแอปนี้จะค้น
ท่านผู้ชมฮะ
นี่จะค้นหา Wi-Fi
แอปตัวนี้มันจะค้นหา Wi-Fi ที่เราจะใช้นะ Wi-Fi บ้านเราที่องค์กรเรากับค้นหาแอมของเรา
อ่าใช่ อ่า
นะฮะ ถ้ามันเจอแล้วเนี่ยมันก็จะเชื่อมนะแอปตัวนี้จะเป็นสื่อกลางในการเชื่อมแอมของเรากับ เข้ากับ Wi-Fi
ถูกต้องครับเป็น
เนี่ยครับ
นะ
ตัวกลางนะฮะ
จะเป็นสื่อกลางจะจับมือนะจะจับมือระหว่างแอมกับเน็ตที่บ้านเราแล้วก็เชื่อมกับมือถือของเรา
ครับผม
นะฮะประมาณนี้ท่านผู้ชมฮะรายละเอียดเพิ่มเติมมีอยู่ใน
โอเค
คลิปวิดีโอ how to การใช้งาน SA60 Wi-Fi ครับผม
คลิป วิดีโอ how to คุณตาลทำไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะ
ใช่ มันมีเป็นเรื่องของแอปพลิเคชันทำหน้าที่เชื่อมระหว่างแอมกับอินเทอร์เน็ต
ใช่ มันเป็นตัวกลางนะครับผม
ไม่มีอะไร นะฮะเป็นสื่อกลาง แล้วมันทำให้ท่านผู้ชมตั้งชื่อในแอปได้ว่าแอมเครื่องนี้ชื่ออะไร เหมือนว่าหรือว่ามันอยู่ที่ไหนอยู่ในห้องนั่งเล่น อยู่ในห้องครัว เป็นห้องนอน1ห้องนอน
อืม
ใช่ครับ
อืม
2นะ แล้วแต่ละเขาเรียกว่าไง แล้วแต่ละเครื่องเนี่ยจะเล่นอะไรยังไง
มันก็อิสระเนาะ
ท่านผู้ชมแอปนี้มันจะไปเชื่อมกับแอปอื่นๆได้อย่างพวก
ครับ
Spotify
Spotify
Tidal
Tidal อะไร
ใช่ครับ
อะไรพวกนี้
อย่างเงี้ย ท่านผู้ชม
เยอะแยะเลย
detail มันมีอีกเยอะแยะเลยแต่ต้องบอกว่ามันทำงานได้กว้าง
ครับผม ผมบอกว่า เพิ่มเติมนิดหนึ่งว่า Spotify ต้องเป็น Spotify Premium
อ่ะถูกต้องถูกต้องนะฮะหมายเหตุสักเล็กน้อยมันมี detail ของมันอยู่แต่ท่านผู้ชมท่านใดบอกว่าโอ้ยอยากใช้งานง่ายๆ
นะครับผม ครับ ครับผม
ก็ใช้ได้ท่านผู้ชม Input ต่อสายเข้ามาบลูทูธก็ได้
ก็ บลูทูธก็ได้นะครับ
จบเลยใช่ครับ USB ก็ได้
นะ
ก็ง่ายๆเลย
ต้องบอกว่าตัวนี้ผมชอบมากไอ้เจ้าผมเรียกไอ้เจ้าหน้าเงิน
อืม
<laughs> แล้วมันเล็กดีด้วยนะ
SA60 Wi-Fi
แต่ฟังก์ชันนี่ผมว่ามันเกินตัวมาก
ถูกต้องครับท่านผู้ชมครับ
นะครับ แล้วก็อุปกรณ์
มีที่ไหนอะแอมแบบว่า
ใช่
Wi-Fi built in นะ แล้ว chipset อย่างดีจาก
อือฮึ
Linkray
ใช่ครับ
ครับ
ราคานิด ๆ เองนะผู้ชม
ถูกมาก
อืม
แล้ววันนี้จัดเซตเป็นคู่
เลยครับ จัดเซตเป็นคู่ใช่
กับลำโพงที่ลดน้ำแล้วนะ SVS Series
ใช่ ครับ
ใหญ่ขึ้นโต
โตขึ้น
เมื่อวานเราก็ทำไมมันใบมันเล็กกว่านี้นะ
ขึ้น 6 นิ้วเมื่อวาน
ทีนี้ยังไงฟังเสียงไหม
ก็ฟังเสียงครับผม
เนาะท่านผู้ชม
เรา บรรยายสรรพคุณมาเยอะละ
แน่นอนฮะ
ลองฟังเสียงว่าดีไหม
เดี๋ยวผมไปมอนิเตอร์เสียงที่ mix ก่อน
ชึบ นี่ ชัดกันเลยฮะดีไซน์ต้องบอกว่าโค้งมนนะฮะ นี่โค้งมนสวยงามคือ ดีไซน์เป็นเอกลักษณ์มาก เดี๋ยวฟังเสียงนะครับท่านผู้ชมนะ มีลำโพง8 นิ้วนะฮะ2 ทาง ส่วนในของโทนนะฮะเราปรับไว้แฟลตนะฮะตรงกลางนะครับเราไม่ได้เพิ่มนะครับ
ใช่นี่ครับนี่ฮะ
เราไว้ตรงกลางหมดเลย โอเคครับ
Cover it up, you like to play your own game. Cover it up, don't let them know what you're thinking. I bet you never tell them how it feels, how it feels. Cover it up, you like to play your own game. Cover it up, don't let them know what you're thinking. I bet you never tell them how it feels, how it feels,
เพลง High End
how it feels.
มีไหม อะไรเนี่ย
Lonely whenever you are inside.
เดี๋ยวนะ
Really mean to learn, 'cause we're living in a world of fools, breaking us down when they all should let us be. We belong to you and me.
จบพอดี
เรียบร้อยครับเป็นไงบ้างครับเสียง
โอเคครับ ต้องบอกว่าออกแนวกลมกล่อมนะ
อืม
ออกแนวนวลๆนะครับ ออกกลมกล่อมออกแนวรายละเอียดนะครับผม
ใช่เสียงจะได้กว้างกว่ากับตัวเมื่อวาน
ก็ เหมาะมากๆนะครับสำหรับการไปใช้งาน
ใช่ครับ
นะครับ
ใช่
indoor นะครับ พวก restaurant
ใช่ครับ
ศูนย์อาหารนะครับ
หรืออาหาร
หรือจะเป็น ร้านกาแฟ
ร้านกาแฟ
นะครับ หรือไปใช้อย่างอื่นเยอะแยะมากมายครับห้องเรียน
ใช่ครับโอ้ เยอะแยะเลยครับใช่ครับ
นะฮะห้องสัมมนาอบรมสัมมนานะครับ ได้หมดเลยนะครับ ชุดนี้ติดตั้งก็ง่ายครับ ไม่มีอะไรยุ่งยากครับ ไม่มีอะไรซับซ้อน
ใช่
นะครับ แล้วก็อย่างที่เรียนไปว่าสามารถที่จะ stream เพลงผ่านระบบ Wi-Fi นะครับ
ระบบ Wi-Fi ใช่ครับ
ก็ต้องบอกว่าได้คุณภาพเสียงที่ High End
High End
นะครับ ได้ High Res ด้วยนะครับผม ฟีเจอร์ฟังก์ชันเยอะๆแบบนี้ครับ อยากจะทราบราคาแล้วฮะว่าราคาจะสวยหรูตามฟีเจอร์ฟังก์ชันไหม
ใช่ครับ ราคานะครับปรับโปรโมชั่นเลยนะ 16,900 บาทครับเซตนี้
16,900 บาท
ใช่ครับ
แต่เดี๋ยวก่อน รวม VAT รวมจัดส่ง
รวมแวตส่งเนี่ยใช่ครับ
16,900 มีอะไรบ้าง
ก็จะมี Mixim Amp 1ตัวนะครับเป็นรุ่น Soundvision SA60 Wi-Fi
Wi-Fi 1 เครื่อง
นะครับแล้วก็เป็นลำโพง1คู่ของ Soundvision เหมือนเดิม
1 คู่
ใช่ครับจะเป็น
อันนี้
รุ่น SVS-82W ใช่ครับ
82W นะครับ
ใช่2 ทาง8นิ้ว
ก็ ลูกค้าจะมีคำถามว่า เอ๊ะ เราเลือกเป็นสีดำได้ไหม มันมีไหม สีดำ Wi-Fi มีไหม
สีดำ Wi-Fi
สีดำ Wi-Fi มีไหมท่านผู้ชม ถามเผื่อลูกค้า
อืม
นะครับ รู้สึกว่าถ้าเป็นสีดำจะเป็น BT ใช่ไหมฮะ
BT ใช่ครับ
Wi-Fi ก็จะทำออกมาเป็นเหมือนคุณตาลบอกนะ เป็นแอมหน้าเงินนะครับ
หน้าเงิน
เป็นสีบลอนด์นะครับ
ใช่ครับ
สีก็ไม่ได้แบบเงานะฮะ มันก็จะเป็นแบบสีออกพรีเมียมนะฮะออกแบบว่าไม่ได้สีเงานะฮะ
ดูหน้าตาสวย ใช่ครับสวย
เป็นแบบออกด้านๆ สีด้านๆนะครับ ก็สามารถที่จะไปติดตั้ง ก็ให้เข้ากับเฟอร์นิเจอร์ร้านของเรานะครับ
เฟอร์นิเจอร์ใช่ครับ สวยครับ
ก็สวยครับผม มีคำถามไหมฮะ สวัสดีทุกท่านนะฮะที่กำลังรับชมอยู่ในขณะนี้ฮะทั่วประเทศและทั่วทุกมุมโลกนะฮะ
ครับ <chuckles>
ตอนนี้กำลังรับชมกันทั่วนะฮะก็
ครับ
สองช่องทางครับ
สองช่องทางด้วยกันนะครับทางไหนบ้างครับ
ครับ สองทางครับจะมีใน Facebook นะครับแล้วก็ใน YouTube ใช่
Facebook Live นะครับแล้วก็ใน YouTube ครับ2ช่องทาง
ใช่ครับ สองทาง
นะครับ ก็
อืม
เดี๋ยวมาเจอกันแบบนี้แหละทุกวันเลยนะครับอย่าเพิ่งเบื่อกันนะเพราะว่าเรามี
ใช่ครับ
solution อีกเยอะ
แต่รับประกัน
สินค้ารับประกัน1ปีนะครับใช่
อ๋อรับประกัน1 ปี
1 ปีใช่ครับ
นะครับ
สำหรับท่านใดที่ติดตั้งไม่เป็น
สุดยอด
นะไอ้ท่านใดที่ติดตั้งไม่เป็นนะครับสามารถโทรมาสอบถามพนักงานได้เลยนะครับที่ ในไลน์แอดบริษัทถามก็
คือจะบอกว่าเรามีแผนกติดตั้ง
แผนกติดตั้งใช่ครับ ใช่
แผนกติดตั้งเนี่ยสามารถออกไปดูหน้างานได้ไหมหรือว่าส่งสเปคเข้ามา
หน้างานได้ครับ ให้ไปดูหน้างานได้หรือส่งสเปคส่งรูปที่หน้างานติดตั้งแบบไหนอะไรยังไง เข้ามาคุยได้สอบถามได้
อ๋อเพื่อให้เขาดูแบบเบื้องต้น
ใช่ครับประเมินราคาได้เลยใช่
ให้ประเมินราคาก่อนนะครับว่าห้องแบบนี้ใช้สายเท่าไหร่
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
โอ้นะครับ
เดินสายแบบไหนติดรางยังไงใช่ครับ
เพราะว่าเขาแบบมืออาชีพอยู่แล้วเนาะเขามองปุ๊บปุ๊บปุ๊บคำนวณปุ๊บปุ๊บปุ๊บค่าใช้จ่ายประมาณนี้ก็แบบรวดเร็วนะฮะ
ใช่ครับ รวดเร็วใช่ครับ
ไม่เสียเวลานะครับทำให้เราทำงาน
ได้
ต่อไป
ต่อไปใช่
ไม่ต้องมาเสียเวลานะครับไม่ต้องเป็นห่วงว่าเฮ้ยฉันซื้อไปแล้วเนี่ยจะไปติดตั้งยังไงล่ะทีนี้
ตั้งยังไงใช่ครับ
นะครับตรงเนี้ยต้องบอกว่า หลายๆที่บางทีซื้อไปแล้วมันไม่มีการดูแลหลังการขายไง
ไม่มีดูแล ใช่
อันนี้เรา รับดูแลออกแบบตั้งแต่ก่อนขาย
ก่อนขายใช่ครับ
แล้วก็หลังการขายก็ดูแลนะฮะ
ดูแลใช่
ก็ มีคำถามจากท่านผู้ชมอีกไหมฮะ
มีไหมครับ
ยังไม่มีครับ
ไม่มีนะครับ
ยังไม่มีนะครับผม
ว่า มีข่าวล่ามาเร็วครับอัปเดตพรุ่งนี้
ข่าวล่ามาเร็วครับผม
ในวันพรุ่งนี้ลองดูสิลองดูนี่
นี
อืม
อัปเดตกันสดเล่ยวันเสาร์วันพรุ่งนี้
อัปเดตนิดนึง
นะครับ
ในส่วนของวันเสาร์นะ
นี่พรุ่งนี้นะครับใช่ครับนี่จะมีไลฟ์สดแจกไมโครโฟนนะครับ
เฮ้ยไมโครโฟนรุ่นอะไรอย่าเพิ่งนี่นะ
ท่านใดที่เป็นสายยูทูบเบอร์
ยูทูบเบอร์
โอ
นะ
นะครับ
้สายยูทูบเบอร์นะครับ TikToker นะครับ
วงไลฟ์สดอย่างเงี้ยครับใช่ ใช่
ที่ เวลาไลฟ์สดแล้วเจอปัญหาแบบว่าเอ้ยเสียงไม่ค่อย
โชว์หน้ากล้องหน่อยโชว์หน้ากล้องเลยอ่ะโชว์หน้ากล้อง
ใช่ครับ
อ่ะโชว์เลยไหนๆก็โชว์แล้วน้องเอกไปโชว์
หน่อย
มา
ไป นะครับเวลาเราไลฟ์สดเนี่ยนะครับบางท่านก็ ยังไม่ทราบนะครับเทคนิคว่าเอ๊ะ เราจะทำยังไงให้เสียงเราชัดเจนนะครับมันต้องมีตัวช่วย
ซูมหน่อยซูม ซูมซูมซูม
มีตัวช่วยนะฮะ
ซูมเยอะๆเดี๋ยวแสงมันจะ เห็นไหมแป๊บนึงนะ
ต้องมีตัวช่วยนะครับ
แป๊บนึงนะฮะ
ต้องมีตัวช่วยตัวนี้ก็เรียกว่าไมโครโฟนนั่นเอง
โฟกัสได้ไหม โฟกัสโฟกัส
เห็นไหม
ขอรีโมทหน่อย มันต้องโฟกัสตรงนี้
ถูกไหม
ถอยหลังถอยหลังถอยหลังหน่อย
สำหรับวันพรุ่งนี้นะครับการไลฟ์สดนะฮะ จะมีแจกนะครับไมโครโฟนนะครับคุณภาพดีจากโคมิก้านะครับ
ขึ้นครับขึ้นครับมาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่
พรุ่งนี้นะฮะเปิดจอรอคอยได้เลยนะครับ
นะครับ
ท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวเราแปะกันให้อีกทีนึงในมือถืออาจจะไม่ชัดนัก
โอ้เห็นไหม
นี่
นะ มีการไลฟ์สดแจกรางวัลนะครับ
นี่ต้องบอกว่าเป็นไมค์ที่แบบว่าแบบไมค์คู่นะ
นะ
ใช่ครับ
เป็นไมค์คู่ ก็เสียบสมาร์ทโฟนเงี้ยออกไปนะครับ
นี่ยืนสองท่าน
ก็ยืนสองท่านแบบนี้เป็นพิธีกรคู่ว่างั้นเถอะ
นี่คนละตัวใช่ครับ ใช่ครับแต่สายยาวอยู่นะสายยาวใช่ครับ
สายยาวนะก็ สามารถเอาโทรศัพท์มือถือไปวางตรงนู้นอุ้ยอย่างนี้เราก็แบบไลฟ์ขายของได้เลยเดี๋ยว
ใช่ครับ เป็นไง ขายของได้เลยใช่ครับ
สบายๆนะครับ
สองคน
พรุ่งนี้นะฮะห้ามพลาดนะครับ
ใช่ ห้ามพลาดนะ 18 นาฬิกา
18 นาฬิกานะครับเปิดจอรอคอยพวกเรานะฮะพรุ่งนี้
ใช่ครับ ใช่
มีโคมิก้าไมโครโฟนคุณภาพ ระดับ
ระดับใช่ครับ
professional นะฮะมาแจกกันนะฮะที่นี่ครับ SoundDD Shop ครับ
นะครับ
ปักหลักปักหมุดกันไว้เลยนะครับ
ใช่
สำหรับวันนี้นะฮะถ้าไม่มีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะครับก็ต้องกล่าวว่านะครับขาดตกบกพร่องประการใดก็ ขออภัยด้วยนะครับ
อภัยท่านด้วยครับ
น้องเอกนะครับก่อนไป
ครับ
นะครับราคาอีกสักครั้งหนึ่ง
ราคานะครับ 16,900 บาทใช่ครับได้จะเป็นลำโพง1คู่ Mixing Amp 1ตัวใช่ครับ
สายสัญญาณอันนี้ก็ไปคุยกับช่างเนาะ
ใช่ครับใช่ใช่
ก็ประมาณนี้นะครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเจอกันใหม่ในพรุ่งนี้นะฮะกับการไลฟ์สดนะฮะเรามีแจกของรางวัลพรุ่งนี้นะครับวันเสาร์นะ
แจกรางวัลครับพรุ่งนี้ ใช่ครับ
special นะครับเราก็จะจัดนะครับให้แบบว่า มันหลากหลายแล้วก็มีอุปกรณ์เครื่องเสียงมาเยอะแยะนะครับ
ใช่ครับเยอะ
มาเพื่อที่จะให้ทุกท่านที่อยู่ทางบ้านได้รับชมเราเนี่ยแบบเฮ้ยสินค้าเยอะดีว่ะอะไรอย่างเงี้ยนะ
รับชมใช่ครับ อืม
เพื่อให้ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์นะครับแต่ละคนแต่ละ solution นะครับก็
ใช่
ปักจอนะครับเปิดจอรอคอยพวกเรา
รอคอยใช่ครับ
นะครับได้ที่นี่เป็นประจำครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าขอขอบพระคุณแล้วก็สวัสดีนะครับ
ขอบคุณครับ ครับ